สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาทดลองตึกปลาเฮา หลังจากฝนท่วมคักๆ ว่าหั่น ยังพอห้าตัวบ่นะ โดยทีมงานตกปลาสั่งมาโดยตรง จากบึงโขงหลง มาเบิ่งทีมงานกำลังนั่งกองมองแกแมงอยู่นี่ ได้จักตัวแล้ว เป็นปลาที่
เฮ้ย ปลาคิดว่า
หลังจากน้ำท่วมคักๆ น่ะยังบ่
ยังครับ ยัง
ได้จักตัวแล้ว โอ้ พี่น้อง มีใหญ่ โอ้ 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 ดิ้นใกล้น้ำแล้วไปซิดเอาไม้เด้ <laughs> ปลาทับทิมตัวหนึ่ง ปลานิลสอง ปลาเข็งใหญ่ตัวหนึ่ง ยังอยู่อยู่เนาะ บ่หนี เรามาเบิ่งทีมงาน มือตกปลา มืออาชีพ มาแล้ว โอ้ ได้แล้ว ได้แล้ว
ปลาหยังเนี่ย ปลานิล
ปลานิล นิลเล็ก สมิงดำลูกบ้านไร่ กับหยังเกาะ
อาเหยิน
อาเหยิน <laughs> สองทีมนี่ สองคนนี่เป็นทีมสายปลากัดป่า เพาะปลากัดป่ามืออาชีพ มีหลากหลายสายพันธุ์ สนใจทักทายไปได้ที่ มีช่องติ๊กต็อกเนาะ ยังอยู่ ปลายังอยู่ ยังหมุนคั่วๆ อยู่พุ่น กูได้หักเกี่ยวหญ้า อาหารก็คือพ่อจังได้เอามาหว่านให้ พาไปเบิ่งดู ตัวน้อยตัวใหญ่ซะใด แต่ว่าปลาสานี่รับรองเนื้อแน่นรสดี แซ่บปลอดสาร ตัวบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
คือเบิ่งงูตัวบักใหญ่ยังตาย งูสิงหรืองูหยัง
อยู่ไสล่ะ
พู้นหม่องอันกองปุ๋ยนะ
อ๋อ มันไปตายหยังอยู่หั่น
ตายแล้ว อะไรเนี่ย ฮะ ทีเด็ดอีหยังฮะ ห้างแตน
ห้างบ่ ห้างแตนห้างบ่
งูเมียนเจ้า เจ้าไปตัดห้าง เรียบร้อยแล้วไปเผา
มันสิหนีอยู่บ่ ห้างมันอยู่หั่น เป็นปลานิล นิลจิรดา ปล่อยมาตั้งแต่ 3 ปีที่แล้ว แล้วก็บ่เคยปล่อยจักเทื่อ
โอ้ ตาย้านขนาด ปลานิลหยังเกาะ
ปลานิลจิรดา ปลานิลแดง ปลานิลหางแดง
มันปลานิลหมัน มันใหญ่ไวกว่าเนาะ
ทรงคล้าย สรุปทรงมันคล้ายๆ กับปลาหมอคางดำ เอาปล่อยบ่
ปล่อยให้มันตัวน้อย
โอ้ มันน้อยบ่เอา เฮาเล่นแต่รุ่นใหญ่
อู้ สุดยอดขนาด เทคนิคไต่ออกจากถังได้บ่ เอา
เหยื่อ
นี่ซ้ำกี่กระเดือน
เหยื่อไต่หนี
เอามันไต่ออกหลายอะ มันไปใส่เบิด อะไรเนี่ย ขี้กระเดือน
ลูกแตนบ่
กินอยู่หวะ
ลูกแตนเฮ็ดเหยื่อปลา เหยื่อใหม่
เดี๋ยวมันใกล้ข่อย มันสิเมี้ยนข่อย
บ่มากินอีกซ้ำบ่บาดนี้
เบิดหมานแล้ว เบิดอิทธิฤทธิ์แล้ว
ผู้ใดมาฆ่างูอยู่หั่น
นั่นหม่องเจ้าย่างมานั่น ตัวบักใหญ่หนึ่งตายอยู่ อยู่หม่องอันท่อนเหล็กอะ เห็นบ่
ผู้ใดละเมี้ยนมัน
ตัวส่ำแขนนี่งู
งูหยัง
ลายคืองูสิงนี่แหละ
งูหยังนิด
เจ้าบ่เห็นหัวมันสิกัดหัวไปแล้ว
อ่ะ เลาะเบิ่งสวนผักยายแก้วจักคราว อ่ะ ซุมหนึ่งหาปลา เลาะเบิ่งผักไว้ถ้าแกงใส่กัน <laughs> อ่ะ นี่ผักยายแก้วนะ โอ้ โอ้ ต้นนั้น ดาวเรืองคืองามเลย สมกับ ฮะ ต้นนี้คือยุบอวยสวยลง มันรากถืกรบกวนแล้วบ่ อ่ะ สวนผักยายแก้ว ได้อีกแล้วบ่ โอ้ ได้แล้ว
โอ้
ตัวใหญ่อยู่บ่ บ่เท่าใดวะ ซ้ำตัวว่างหั่นละ
ป่วยอีกแล้วนี่ตัวนี้ อุ้ยอุ้ย กำลังจับหาง
เล่นแต่ใส่ใหญ่
รุดหมันแล้ว
ตายได้ 3 มื้อแล้วงู
เหม็นยังวะ
ผู้ใดผู้นี้ค้อนเหมาะเลยโยนมา
แต่แม่ละกะเฮ็ด
โอ้ ถ้าแม่ก็บ่ทันเห็น คันเห็นน่ะแม่เว้าแล้ว
งูเห่า งูเห่าเราบ่เคยย้านจักเทื่อ
บ่แม่นงูเห่า
คือเด้
ตาแห
บ่ ลายก็เป็นครับ
เห่าบ่มานอนให้ขายง่ายปานนั้น โอ้ หมากหุ่งสุก เอาหมากหุ่งมาตำนำบ่ตุ หมากหุ่ง เอาต้นต่ำๆ เพิ่นจะเอาต้นสูง
กินว่าไปให้ปลายังลูกบักใหญ่ขึ้น ขึ้นไปเลย
ปลาดุก
ใหญ่แฮงเนี่ย
ดุกใหญ่ ดุกใหญ่ โอ้ พี่น่ะผักแล้ว เก็บผักมากินนำนี่ นี่ หดปุ๋ยไปสองเทื่อ สวดเจ้งเพ่งเจ้งเพ่งขึ้นเลยพวกนี้ ผักหอม ฮะ เฮ็ดหยัง อ๋อ บ่มีแล้ว มือแล้วจับโลด โอ้ เรื่องแก้วแล้วมาเอาฝุ่นมาใส่ผักตัวนี้ ละมุดตัวนี้ห่างออก ห่างออก มันทยอยสุก อ่ะ เป็นหมากละ หมากฮุ่ง หมากฮุ่งมีแต่หมากฮุ่งแม่ บ่ทันผุ โอ้ นกมาเฮ็ดฮังใส่หมากละมุด ข่ากอนี่ยุบโอ้ยสวยลงแล้วบัดนี้ นี่ละมันงามเกินเหตุเลย ว่ามันมาเฮ็ดฮังใส่ มันก็หนักแล้ว หอม ก้มลงมานี่หอมหมากละมุดสุกห้วยโลด แม่นอีหลีนี่ หมดเต็มเลย มันจะสุกบ่ล่ะกล้วยให้เบิ่งดู ก่อคา บีอยู่ข้าง <laughs> บันไดรางรถไฟ แช่น้ำขวมปี เนี่ยนะ กล้วยอันนี้นะ ตัดเอารถนิดนี่ เล็บมือนางนี่ เมี้ยนเลยนี่ ต้องใส่หัวอาหารนำบ่ อ๋อ กล้วย โอ้ หมากตึงละ มันบ่อยากสุกแล้วบ่นี่ ออกปีตั้งแต่ฝนมาใหม่ๆ พอดีนี่ ตกเครื่องแต่ฝนมาใหม่ๆ นี่ตัวหนึ่ง ออก เอ้า ยังคือแห้งขอบคองแท้นี่ เบิดสภาพบ่ นะ
แตนหลายอยู่ มีคู่หม่องเลย
แตนติ
เจ้าอยู่หันเป็นแตนนี่ เป็นแตนขี้หมาเสียน้ำมัน มันปานเขาบ่ได้
ใช่ นั่นบ่ อยู่ทางนั้นบ่แตน
นั่น เอาหั่งไว้เขาเฮ็ดเหยื่อดิ เขามือ
อุ้ย
มันเป็นแตนไง มันเป็นแตนอันขี้หมาไหม แตนคนกัน
แตนตัวใหญ่ๆ นะ โอ้ ต้นนั้นสาคูยังมาโพดโพดอะฮะ
เห็นมันงามโพดเนี่ย ข่าก็เลยตัด
ตัดเอาโลด หมากฮุ่งกับหมากเงาะสันๆ
กล้วยนี่หลายดีแก่น มันมีผู้หมองคือใบแห้งมันเหรอวะ
ไว้ ก้มไปก้มไปใส่โบกตามัน โอ้ ตกเครือบักใหญ่ อันที่มันออกใส่วังแล้ง ไอ้วังฝนนะเนี่ย แต่ว่าคือบ่มีเครือใหญ่พอปานใด ข้อกงคงโหน่งหนักมาก โอ้ แห้ง ฝนเซาก็แห้งเลยเนาะ โอ้ ใหญ่แล้วพร้าว แหม หมากสีดาพี่น้อง ฝรั่งมังค่า พุ้นน่ะ มันดกเกินเหตุเลยพุ้นน่ะ เก็บกินได้นิดเนี่ย แต่ว่าเบิดสภาพแล้วเบิ่งลักษณะเนี่ย ปล่อยมันดกโพดบ่ได้เบิ่ง พุ้นน่ะ จนต้นนอนลาดฟาดเลยพุ้น โอ้ย บ่มีเวลาเบิ่งเลย ต้นอันเนี้ยมาปลูกไว้ก็บ่มีเวลาไปเบิ่งอีกก็ได้ โอ้ หมากกะทันใหญ่พี่น้อง พุทราพันธุ์ใหญ่ พุทราพันธุ์น้ำนม พันธุ์ยักษ์นี่ อ่ะ หมากแล้วปีนี้สิบ่ได้ซีมอยู่บ่ หลังจากปลูกถิ่มปลูกทุ่มมาบ่ พุ้นน่ะ เนื้อออกมาตั้งแต่ใต้กอข่าพุ้น ละมุดพี่น้อง มันนั่นงำกันกับต้นข่า จักอันใดเป็นอะไรเนาะ หม่นขึ้นเอา มา อันนี้ก็มะละกอตัวเมียอีกแล้วก็ได้ อ่ะ หมากป้อมนี่ แต่ก็พอได้ตำอยู่หรอกว่า สิเมียสิผู้สิเทยหยังก็ย่าน แต่ขอให้เป็นหมากให้กิน อ่ะ อันนี้เป็น เนี่ย หลังจากตกแล้งมา ไอ้ว่านซุนี่มันจะก่อย บ้านเฮาเอิ้นมันจะก่อย มันจะถิ่มใบ มันจะฝังแต่หัวไปใต้ดิน อ่ะ ยายแก้วมาเก็บละมุด บ่ฮู้ว่าเก็บเบิดบ่ ปลูกให้นกกินนำ ปลูกคนกินแน่ นกกินแน่ อู้ ดกอีหลีพี่น้อง คนกินแน่ นกกินแน่ คนกินนำ นกกินนำ ละมุดเนาะ มื้อเช้าเก็บไปกะต่าหน่อยหนึ่ง เอ้า ลำลิ้นไม้พี่น้อง ได้แล้วนะ กินกับปิ้งปลามื้อแลง เพกาเตี้ย หมากลิ้นไม้ อู้ ดกขนาดเลยพุ่นน่ะ เพิ่งเป็นปีแรกได้กิน ปลูกมา 3 ปี เนี่ย ปีแรกนี่ ทีแรกมันหัก ครับ ว่าซั่นก็สิเป็นหมากแต่ปีแรกพุ่นละ มันหัก รถแมคโครมาปรับพื้นที่แล้ว เอามือมากวยเอาหักโคโล แตกออกมาใหม่นี่ มะลิดไม้ เพกา อ่ะ ยาวแล้ว คลิปนี้เท่านี้ก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ